สวัสดีค่ะ มาดามเมืองโพธิ์นะคะ มาเยี่ยมคุณตาวิเชียรเหมือนเดิมนะคะ วันนี้กับข้าวไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะคะ มี อะไรขนมครกแล้วก็ ในหมูปิ้งสามไม้นะคะ แล้วก็ขนมนมนะคะ ก็จะไปหาคุณตาก่อนเนาะ โอ้ยเนาะ ไปเติมแก๊สมาด้วยนะคะ ทุกคน ก็ โอ้โหน้องหมากินยังน้อน้องหมาเนี่ยโอ้จอดรถกันเลยรถข่อยเน่าคือยังนี่ กับข้าวมีไม่เยอะนะคะ วันนี้ ก็หลายอย่างอยู่เนาะมีนมนะมีขนม แล้วก็มีข้าวเหนียวปิ้งเนาะ มีใครอยู่ไหมเนาะ อ้าวไม่มีคนอยู่เลยอะ่ะ มีใครอยู่ไหม ลูกสาวคุณตาอยู่ไหมคะ อยู่ไหมเนาะ คุณตา ไม่มีใครอยู่อยู่ผู้เดียวบ้า แมวไปใส่เบิดบ่นี่ น้องหมา อยู่อยู่บ้านนี่ นางงาม เฮ้ยไม่อยู่อ่ะ อยู่ไหม บ้านหลังนี้นางห่วงมากนะ ไม่ยอมให้เปิดเลยนะคะ มีอะไรบ้างข้างในอ่ะ อยู่ไหมเนี่ย โอ้ วันนี้ นางบอกไม่อยากให้เปิดนะ ขออนุญาตก่อน อ๋อแมวเต็มเลย ไหนอะของที่เขาเก็บไว้อะ นี่แอบมานะคะ แอบดูของเขานะ เดี๋ยว พอดีของที่ เราให้แต่ละครั้งอะเขาจะเก็บไว้บ้านนี้หรือเปล่าดูก่อนนะ เราแอบดูนะคะ ของที่มาดามเมืองโพให้แล้วก็พระอาจารย์ให้ไม่ได้อยู่ที่นี่นะคะ คือหายไปหมดแล้วนะคะ ไม่มีอ่ะทุกคน อ้าวนี่ เราแค่ส่องดูนะ เราไม่ได้อะไรนะคะ ไม่เข้าไปบ้านเขานะ แอบส่องไปนิดนึงนะคะ ไม่มีเลยนะคะ ของที่พระอาจารย์ให้เมื่อกี้ ไม่เป็นไรเนาะแล้วแต่เขานะคะ คุณตาทำอะไรอยู่คะ
นั่งอยู่ครับ
โอ้นั่งอยู่สัน
นั่งฟังวิทยุ
เออลังฟังวิทยุ กินข้าวหรือยัง
กินแล้วครับแต่
กินแต่เช้า ตอนนี้บ่ายแล้ว
ครับ
หิวไหมคะ
หิวอยู่ครับ
หิวอยู่เนาะ มาย่ำใดคุณตาก็หิวบ่ เพิ่นพากันไปใส่ลูกสาวเจ้าไปใส่เบิดให้เจ้าอยู่ผู้เดียว
ไปงานเขาครับงาน
งานศพบ่
ครับ
งานศพดุมากเมื่อกี้ผ่านมางานศพนะคะ อ่ะติดไหมไฟนี่ โอเค ติดแล้วนะคะ ไหนกับข้าวกินยังตอนเช้านะ ฮะ กินยังตอนเช้าว้าหยุดหยุดหยุดไป ป๊าด หยุด แมวไปหมดแล้วอ่ะ
โอ้เร็วกัน
เอามาเป็นยังหนูมีกับข้าวอยู่ คือเมื่อกี้เป็นหมูยอนะคะ คุณตาค่ะ
ครับ
หมูยอ
เอาไปแล้วบ่
เอาไปเรียบร้อยแล้วเปิดปุ๊บมันวิ่งเข้าปั๊บเลยค่ะ
โอ้ โอ้
โอ้
เร็วกันบ่เนี่ย
แล้วไม่ได้กินจ้อยบ้านี่
ยังหลายอยู่ครับ
มันนิดเดียวค่ะ แต่เขาก็ลุมกินอยู่นะ โอ้เป็นความผิดของเราแต่ว่าเขาหิวนะคะ เออไม่เป็นไรหนูมีอยู่ อย่าแย่งกันกินด้วยกันนั่นแหละ เรียบร้อยเลย หมูยอ เสร็จเลย เสร็จน้องแมว ไม่เป็นไร
ไวเลยครับแมวนี่โอ้ไวไวไว
ในมีข้าวอยู่แล้วก็กินหมูยอ วันนี้กินกับข้าวยังบ้างคะ ฮะคุณตากินข้าวกับยังมานี่
กินก็หมูยอแล้วครับหมดแล้ว
หมูยอ หมูยอนี่คือกินเช้ากับวันเย็นเลยปะ
ครับ
อ๋อ กินสามคาบเขาซื้อมาแต่ละที่เนี่ยกินสามคาบเลยแม่นไหมคะ แต่ละครั้งนี่ ใช่ไหมคะ
โอ้แมวนี่เอาไปเด้อไปเลยเอาไปเด้อแมวบ่ได้บ่ได้บ่ได้
คุณตาบ่อยากว่าปานใดค่ะ บอกคุณตา คือเขาซื้อมาแต่เช้านี้คุณตากินสามรอบอะ
ครับผมเนี่ยแล้วผมซื้อ
ฮะ
ผมเนี่ยซื้อ
คือว่าคุณตาเนี่ยเอาเงินให้ลูกสาวไปซื้อให้ลูกเขยไปซื้อใช่ไหม
ครับ
เงินคุณตาเงินพิการนั่นบะ
เงินนั้นนั่นเงินนั้นสวัสดิการ
เงินสวัสดิการเนี่ยคุณตาต้องคือให้เขาเทื่อเดียวบ่หรือจังได
บ่แล้วครับผมก็จงไว้อยู่
จงไว้อยู่จงไว้จังไดเฮ็ดจังไดจะฮู้ว่ามีเงินแบบสำหลายสำใด
เออ260
หืมตอนเนี้ยนะ
270 270เพิ่น
270ตอนนี้บ่คะ
หักเอาเพิ่นหักเอา10 บาทยังเหลือ
อะไรหักเอา
260
อะไรหักเอา10บาท
มื้อเช้าครับ
เงินสวัสดิการของรัฐใช่ไหมที่ว่า300ใช่ไหม
ครับ
คือเขาคุณตาจะได้อยู่ที่270บาท
ครับ
260มันก็ต้องหัก 40สิ
<laughs>
ถ้างั้นอ่ะ ใช่ไหมคะ แล้วเงินคนชรานี่ก็ คือคุณตากดมาสิคือให้ลูกสาวเป็นคนกดลูกเขยเป็นคนกดเนาะ
บ่อันเงินอันเงินอัน พิการเงินอันนั่นเขามาส่งเลยครับเพิ่นมา
อ๋อเขามาส่งถึงที่แล้วคุณตาก็เก็บไว้ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ทยอยจ่ายค่าอาหารบะ
ครับ
อ๋อ
แล้วจงไว้แน่เอาไว้มุงหลังคาเรือนแน่
โอ้แล้วก็จะซื้อกับข้าวแต่ละมื้อคือทยอยซื้อแมันบ่คะ
ครับ
คือ
แล้วเรื่องเทื่อก็ซื้อแล้วก็แล้วเลย
ซื้อเทื่อเดียวแล้วเลย
ครับ
อิ่มไหมแต่ละมื้อนะ
อิ่มบ่อิ่มก็กินไปซะแล้วครับ
กินไปซะแล้วเนาะเฮ็ดอะไรเนาะลุงเนาะ
ครับ
ลุงคุณตาเนาะ
ครับ
โอเค วันนี้หนูมีกับข้าวมาฝากนะ
ครับ
กินไหมกินเลยไหมกินเลยบะ
กินเลยก็ได้ครับ
กินหมูปิ้งขยับไปนอนจักหน่อยบะสัน
บ่ ครับ
ถอยหลังนิดหน่อย คุณตาเห็นอยู่บ่นี่เห็นหูอยู่บ่หรือว่าบ่เห็นเลย
เห็นมันก็ลางๆเลยมันบ่เห็น
ลางๆเป็นบางมือแล้วว่าเห็นตลอดค่ะ
ครับบ่เห็นแน่เห็นแน่
เห็นแน่บ่เห็นแน่เนาะ
ครับ
มาจุบเข่าอยู่ข้างในโอ้ยมาเพื่อนจักหน่อยคุณตานี่เยี่ยวใส่บ่อนน้ำแม่นบ่นี่
บ่แล้วมันน้ำตึกเลยน้ำมัน
ฮะ แม่นบ่ถือคือได้ยินกินอยู่คุณตาขยับมานี่หน่อยนึงฝั่งนี้ฝั่งซ้ายอ่ะฝั่งซ้ายนะคะน้องแมวไปเลยได้กินแล้วค่ะ
โอ้แมวเดี๋ยวบ่ได้บ่ได้บ่ได้แมวเนี่ย
อันนี้มีขนมครกแล้วก็มีนมและมีขนมแล้วก็มีอะไรอ่ะหมูปิ้งอ่ะจับหมูปิ้งก่อนคุณตาค่ะ
ครับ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 
หมูปิ้งนะคุณตาจะเอาเขามันบ่เอาอยู่บ่เขาหนูไว้นี่นะกินนี่บ่เขาให้เขายศยศยศวันนี้ลืมอาหารไม่ใช่ลืมอาหารแมวเสียค่ะทุกคน คือวันนี้มาแต่นครพนมนะคะ ก็เลยแวะมานะ
ครับ
เดี๋ยวให้คุณตากินข้าวก่อนกินข้าวบักไงเลยเดี๋ยวปิดก่อนกินเลยค่ะแซ่บบ่แซ่บบ่นี่ไปน้องแมวน้องแมวน้องแมวลายแห้งกินแล้วเมื่อกี้หมูยอเบลเลอร์เลยกินเลยค่ะคุณตาค่ะยศยศเดี๋ยวมันสิสวกมือคุณตาไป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 เร็วเร็วเร็วสิปิดประตูแล้วไปไปไปเลยไปเด้อไปไปโอ้ยไปไปไปมาสวมมือมันสิสวมมือมันสิสวมมือเจ้าไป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 มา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 เร็วเร็วไปเร็วเร็วเร็ว
อืม
ไปไปเร็วเร็วเร็วไปไปเร็วไปไปวันนี้ไม่มีอาหารแมวเลยไปเหลือ3ตัวก็ยังดีกว่า
ผมอยากจับเอาไปยังสองตัวยานะเลี้ยงสองตัวยาแมวเนี่ย
มีคนบางคนบอกว่าเนี่ยค่ะอย่าไปยุ่งเรื่องของเขามากเรื่องหมาแมวแล้วแต่เขาจัดการเองก็จริงค่ะทุกคนแต่ว่าเราอยากเข้าไปเอาสมออยู่เพื่อให้มันไม่ให้มันแพร่พันธุ์เยอะนี่แหละ
ครับ
ไปคุณตากลางคืนนี้ปิดบ่
อิ่มเลย อิ่มเลยจานเลย
อิ่มเยอะคืออิ่มไว้แท้
ครับ อิ่มไป
เมื่อกี้กินไปกินยังไม่ถึงนิดนึงเลย
ครับ
หนูเก็บไว้ตรงนี้เด้อในรังเลย
ครับในร่างครับ
เก็บไว้ในรังก่อนนะคะโอ้คุณตายิ้มเร็วแท้มันนี่คือเพิ่งกินตอนเช้าเนาะ
ครับ
เอานมไหมเอาบ่นม
ครับ
เอานมเนาะโอ้วันนี้ไม่เจอลูกสาวนะคะ ของที่หนูให้อ่ะ ไปไหน ยังอยู่ใช่ไหม
ยังครับ
ยังอยู่ไส
นั่นได้เหรอ
คุณตาแกมองไม่เห็นนะคะ ก็เข้าใจอยู่ แต่ว่าของที่หนูให้แล้วก็พระอาจารย์ให้บ่เหลือแล้ว ไม่เหลือค่ะ
แบ่งกันกับ
แบ่งกับไผ
มันเด้มันเอา ก็พัดลมเด้ครับ
พัดลมมาได้อยู่
อันนึง
แต่ของที่เป็นสบู่ยาสีฟงสีฟันน่ะ
โอ้ยาอันสบู่แล้วผมนี่สบู่
ใส
สามก้อน
สามก้อนก็ให้ไว้สามก้อน
ครับยังอยู่ครับ
แล้ว คุณตาไว้สามก้อน
ผมใส่ก้อนหนึ่งยังเหลือสอง
อ๋อเหลือสอง
ครับ
แปรงสีฟันนี่ยาสีฟันพอไว้ให้อยู่ใช่ไหม ใช่ไหมคะ
ครับ
เออไว้ให้อยู่ ก็เดี๋ยวไปส่องดูตรงนี้ก่อน โอเค ไม่อยากเปิดประตู พัดลมยังอยู่ พัดลมก็อยู่นะ พัดลมยังอยู่ แต่ของที่มันเป็นของใช้หรือว่าขนม กระจุกกระจิกที่ให้พระอาจารย์ให้คือไม่มีนะคะ คือหายไปหมดเลยนะคะ ไม่อยู่ในที่บ้านนี้นะคะ เหลือแมวมาอีกตัวหนึ่งบ่เนี่ย
โอ้
ยิ้มแล้วนะ
ครับผม
ขนมก็มีนะอยู่ในลังนี้หนูซื้อไว้ให้นะ
ครับ
อยู่ในนี้นะคะ ขนมครกกินบ้าขนมครกอ่ะ
เดี๋ยวกินนมสักคนอาจารย์
ขนมครกก็มีนะ
ครับอาจารย์
ซื้อไว้ให้นะคะ มาดามเมืองโพธิ์ก็ทำได้เท่าที่ทำนะคะ ฮ้อนบ่คะคุณตาตอนนี้หนูฮ้อนขนาดเลยนะ คุณตาบ่ฮ้อนบ่
ฮ้อนอดเอาครับ
เอาอดที่ยังพัดลมเพิ่นกับบริอันเพิ่นก็เอาให้มาแล้ว
บ่ผมบ่ค่อยใส่เลย
อ๋อ
พัดลม
แสดงว่าคุณตาไม่ได้อยากได้พัดลมเลย
บ่ ใส่อยู่ยามมันฮ้อนหลาย
โอ้นี่ก็อบอ้าวมากเลยนะคะ
บ่เลยบ่ได้ปานใดเด้ออาจารย์
บ่ปานใดเนาะ
ครับ
แต่คือว่าลูกสาวคุณตาเนี่ยเพิ่นใส่อยู่แล้วแมันบ่
ครับ
เนาะ เข้าใจเข้าใจ เบิดบ่กล่องนึงน่ะ
บ่ครับยังอยู่อาจารย์
ยังอยู่คือเวลาคุณตาอยากเข้าห้องน้ำอยู่ผู้เดียวนี่คือต้องลงไปผู้เดียวแม่นบ่
ครับ
ไปเฮาก็ไต่ไปบ่เห็นหุ่งก็ไต่ไปเนาะ
ครับผม
เข้าใจค่ะ ปะนี้อ๋อนี่ไงสบู่ใช่ไหม
ครับผม
เออเนาะ อ๋อหนูเมื่อแล้วได้บัดนี้
ครับผม
ได้น้ำได้ขนมแล้วเด้อ
ครับผม
อยู่ดีไม่แห้งได้
ครับอยู่ดีมีแฮงอาจารย์เลย
เออ
โอ้ผมมันนั่นเด้ออาจารย์
ค่ะ
ผมมีเงินผมอยากฝากซื้อปอเปี๊ยะให้ผมหน่อย
ปอเปี๊ยะโอ้ถ้าคุณตามีเงินใช่ไหม
ครับ ครับ
ตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่คะ
ผมมันจงไว้ซื้ออันนั้นข้าวต้มหมูเนี่ย
อ๋อ ก็ต้มหมูตอนเช้า
ตอนแรกครับ
ตอนแรกวันนี้อยากกินข้าวต้มหมูนำ
ครับ
โอ้ข้าวต้มหมูทำไมลูกสาวไม่ต้มให้กิน
รับเงินไปแล้วอาจารย์เลย
ฮะ
รับเงินไปแล้วครับ
รับเงิน
ครับ
เมื่อใดรับเงินบัดนี้
วันที่10ครับ
วันที่10รับเงินคืออยากกิน
ปอเปี๊ยะผมสิ
ปอเปี๊ยะ
ฝากแล้วอาจารย์อยู่100
ป๊าบจะฝากเงินนำหนูพร้อม
ครับ
หนูเอาเงินคุณตาเลยบ่ คือว่าคุณตาอยากจ่ายเองบ้างเหรอจังไหน หึคุณตาบอกหนูแน่
ฝากให้อาจารย์ซื้อให้แล้ว
โอ้อยากเอาเงินให้มาดามเมืองโพธิ์นะคะ ไปซื้อปอเปี๊ยะ
ครับ
กับข้าวต้มหมูบ่ กับข้าวต้มหมูตั้งบ่เนาะเอาแค่ปอเปี๊ยะ
บ่ ครับ
ปอเปี๊ยะมันนั่นแซ่บใช่ไหมที่หนูซื้อให้
เออวันที่10พุ่นแล้วอาจารย์เนี่ย
อ๋อวันที่ 10วันที่10นี้คุณตาอยากกินปอเปี๊ยะโอเค
รับเงินพุ่นแล้ว
แต่ อยากเอาเงินให้หนูเนี่ยฝากไปซื้อ
ครับ
คือบ่ให้ลูกสาวไปซื้อให้
มันไปบ่เป็น
ไปเป็นลูกเขยเด้
ลูกเขยก็คือว่างานหลาย
งานหลายเพิ่นเฮ็ดงานหยังก็
จักเพิ่นว่าสิไปเฮ็ดงานสวนหย่อมหรือจังได๋บ่จักนำ
อ๋อก็เลยบ่ซื้อเนาะ
พ่อมัน ครับ
อือ เข้าใจค่ะเพิ่นก็เลย แต่ละมื้อมีบ่ที่บ่ได้กินข้าวนี่ มีบ่ มีไหมคะคุณตาที่ว่าบางวันไม่ได้กินข้าว
ไปกินคุมื้อครับกิน
อ๋อได้กินคุมื้อเนาะแต่ว่ากลับอาจจะแบบซื้อทื่อเดียวเนาะ
แต่เช้ากินแต่เช้าแล้วก็แล้วเลย
แล้วเลย
ตอนเที่ยงก็บ่ได้กินแล้วตอนเที่ยง
เอาไปหยัง
ตอนเที่ยงกินน้อยเดียว
อ่า
ซะ
ตอนแลงเด้
ตอนแลงก็แล้วเทื่อก็กินแล้วเทื่อก็บ่
สาเหตุที่บ่ได้กินคือหยัง
มันบ่อยากครับตอนแลงครับ
อ๋อบ่อยาก
บ่ค่อยอยากปานใด
บ่อยากนำแล้วก็ แนวกินแบบบ่ถึกปากเฮานำบ่เออแม่นบ่คุณตา
<laughs> ครับ
เออเข้าใจอยากกินปอเปี๊ยะอยากเอาเงินฝากมาดามมาผูนะคะ เพิ่นก็ที่ผ่านมาหนูซื้อให้ฟรีตลอดนะคะคุณตา
แม่นแล้วอาจารย์ซื้อให้อยู่
อ่า
บัดนี้ผมสิฝากนำอาจารย์เอา
โอ้
<laughs>
<laughs> คุณตาอยากฝากเงินนะคะ คือไม่อยากกินของฟรีแล้ว
ครับ วันที่10ก็
เงินเดือนออกเนาะ
ตก 11พุ่นแหล้ว
อืมได้ได้ได้
วันที่11พุ่นแหล้วคันว่านั่นก็ได้
มันต้องเป็นวันจันทร์ด้วยนะ ถ้าวันธรรมดาจะไม่มีปอเปียะนะคะ
ครับ
เดี๋ยวตลาดนัดวันที่3เนี่ยก็มีอยู่นะหนูออกให้ก่อนได้ไหมอ่ะ แล้วก็หนูเก็บที่หลังได้ไหมอ่ะ เพราะวันที่3นี่มีปอเปี๊ยะนะ
แล้วแต่ แล้วแต่อาจารย์เว้าแหล้ว
อือ
สิเก็บตอนใดก็ได้
โอ
วัน้ที่11ก็ได้ครับ
ได้ค่ะ <laughs> คุณตาบอกอยากกินปอเปี๊ยะมากนะคะ
ครับ
ก็เดี๋ยวหนูขออนุญาตไปก่อนเนาะคุณตาอยู่ดีไม่แห้งเด้อ
ครับ ครับ
เดี๋ยวปิดไฟให้เพิ่นก่อน
เฮ็ดสองถุงเด้ออาจารย์
เฮ็ดสองถุงคืออะไรคะ ปอเปี๊ยะเฮ็ดสองถุงบะ
ตอนเช้าถุงหนึ่งตอนแลงถุงหนึ่ง้
โอ นะ
ครับ
ได้ได้ได้เดี๋ยวหนูค่อยพิจารณาอีกทีหนึ่ง นะคะ คุณตาเดี๋ยวหนูขออนุญาตไปก่อนนะคะ
<laughs> ครับผมครับผม
โอ้ย ยกขึ้นยกขึ้น ไปน้องแมวหนูปิดประตูให้บ้า
ครับ
หรือว่าไม่ต้องปิดมันฮ้อนเด้
มันฮ้อนครับอาจารย์
ไม่ต้องปิดนะสันแมวก็อาซะอยู่ วันนี้ไม่ได้ลืมอาหารแมวนะ แต่ว่าเพิ่งมาจากธุระก็เลยไม่ได้เอามาเลยนะคะ
ครับผมครับผม
สงสารแต่หมามันโดนขังตลอดเลยนะ
ครับโชคดีโชคดีอาจารย์
ค่ะเดี๋ยวมาใหม่นะคะ
ครับผม
ก็จริง ๆ ก็คุณตาอยากกินปอเปี๊ยะนอนเอเลียดเอลาด มาดามโพคงไม่ได้เก็บ คุณตาหรอกค่ะ พูดไปอย่างนั้นแหละค่ะเพราะทุกครั้งมาดามโพมาก็ซื้อให้ท่านกินนะคะ ให้คุณตากินนะ ก็เข้าใจคุณตาก็เกรงใจเรานะอยากจ่ายเองนะคะ วันนี้ลูกสาวไม่อยู่นะคะ ของที่พระอาจารย์ให้หรือที่เราให้ไม่อยู่ในบ้านหลังนั้นเลยนะคะ ไม่มีเลยนะคะ ทุกคน ไม่รู้เขาเอาไปไหนเนาะ โอ้ยไม่รู้จะว่ายังไงไม่เป็นไร แล้วแต่นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามโพทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมก็ได้ สวัสดีค่ะ